เรียบร้อยครับกับการจ่ายตลาดวันนี้ที่แมคโครเชียงใหม่ครับเอ้ยดูยอดก่อนนะเพื่อความบริสุทธิ์ใจให้เพื่อนๆดู ตรวจสอบแล้วครับ ยอด หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาทเห็นไหม ชัดเจนนะแล้วก็ดูของที่ซื้อมานะ นี่คือของกินมาม่านม แล้วก็ขนมพวกโอริโอแล้วก็ยูโรคัสตาร์ดเค้กแล้วก็จะมีพวกลูกอม ลูกอมปลากระป๋อง แล้วก็ไอช็อกโกจุ๊บแล้วก็มีถุงใส่ อันนี้คือแถมนะซื้อกับหมื่นห้าแถมมาสี่อัน ไม่มีบัตรสมาชิกด้วย ของนกเอี้ยงนี่ก็จะเป็นตะกร้าของพวกเครื่องเขียนนะก็มีดินสอสีปากกา ยางลบกบเหลาดินสอไม้บรรทัด กระเป๋าใส่อุปกรณ์การเรียนนะ สมุด มีหมดนะด้านล่าง โอ้โห สุดยอดมากนะรับรองว่าเงินของเพื่อนครบแน่นอนครับ เกือบหมื่นห้าเดี๋ยวต้องซื้อกับข้าวอะไรไปทำข้างบนอีก ก็เกือบเกือบสองหมื่นที่เหลือ ต้องไปทำที่อื่นไง เดี๋ยวก็จะออกเองต่างหาก โอเค เรียบร้อยครับ เอาของไปเก็บที่รถครับ ก็ ยังไม่จบนะ หน้าที่ต่อไปคือการเอานางเอกมาทรมานโดยการแพ็คของใส่ถุงประมาณร้อยชุดครับ ใครที่มาช้านะ โดยเฉพาะนางเอกตาหวานนะจะใช้ให้เข็ดเลยนะ มาช้ากว่าเพื่อนเลยแล้วก็น้องกวางนะจะเอาของไปทิ้งบ้านน้องกวางแล้วก็ไปช่วยกันแพ็คที่นั่นครับ ก็วันนี้ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆที่บริจาคมา ทำให้ความฝันของน้องน่าจะ เพิ่มเติมความสุขได้ครับ กับการอยู่ที่บนที่ราบสูง ซึ่งโอกาสที่เขาจะลงมาซื้อของหรือว่าจะซื้อของด้วยทุนทรัพย์ของตัวเองนั้นน้อยมากนะติดตามชมเส้นทางการเดินทางของผมต่อครับ กับวันนี้นะ แล้วก็เส้นทางที่เหลือกับการบริจาคสิ่งของที่ผมตั้งใจและเพื่อนๆตั้งใจด้วยเช่นกันครับ โอเค เจอกันอีกครั้งระหว่างการเดินทางนะครับ